เสียงไล่แค่นอดอ่อน อ่อนซ้อนหวนมโนหลายดีใจหลายได้มาพบ ฟัง
ก่อนสิพาทีตา
ย้อนสิพาทีบาท ประสาทเพิ่นออกนอกทรง
แอบเข้า
แทบเท่าฝ่าบ่มีลง
ด้วยจิตใจ
ด้วยจิตใจที่อ่อนน้อมย่อมือไหว้ โอน จากผู้มีเริ่มต้น กำลังก่อกำลังสารเป็นนิทานนำเสนอให้มวล ประดิษฐ์แต้ม
บทกวีไผแยก
บทกวีไผแย่ง
มาเดิมก่อนป้อนเขาใส่
ป้อนเขาใส่
เอาเสียงแค้นคุณลุน
ดัง มวน
เอาเดชะบุญคือเก่านั่นล่ะ เดชะบุญพระคุณล้น โอ้ย สมัยไออายุซ้ำตัวไอกะล่ำได้ ขี้จะสิ บืนเอา
เด
ล่ำขี้ตำคือเก่านั่นล่ะคันมันขึ้นบ่ได้
เดชะบุญพระคุณล้น สวัสดีทุกคนเข้ามาน้อมย่อมือใส่ เวลาเริ่มไหลทางหัวใจ ตั้งแต่ปีเริ่มต้น ที่ใส่เสื้อน้ำมีหกแฟนฟังบ่ลืมพอนกซอยสนับสนุนไว้ กำลังใจยังเหนียวแน่นไปทางใดก็อบอุ่น คือจังบุญพ่อแม่ตุน สูงไว้บ่หล่นลง บ่ทะนงอวดอ้าง
เขาเทียบคีย์อย่างเงี้ยลองเป่าใส่คีย์เขาสิ
เดชะบุญพระคุณล้น
ลงไป หมอแคนเนี่ยเวลาเขาจะรำเขาต้องเทียบ
เดชะบุญพระคุณ
หมอลำมันตีต้องเทียบขี้แค่
ไม่ใช่แคนมันก็ลดลงไปใส่คนได้เพราะว่ามันคนมันไม่ได้ก็มี
เดชะบุญพ พระคุณล้น สวัสดีทุกคนเข้ามาน้อมย่อมือใส่ เวลาแห่งบ่ลืมไหลทางหัวใจลึกซึ้ง คิดถึงท่านผู้สุคน ตั้งแต่ปีเริ่มต้น
ไม่ซื้อ
ที่ใส่เสื้อน้ำมีหกแฟนผู้ฟังบ่ลืมพอนกซอยสนับสนุนไว้ กำลังใจยังเหนียวแน่นไปทางใดก็อบอุ่น คือจังบุญพ่อแม่ทุ่มสู้ไว้บ่หล่นลง บ่ทะนงอวดอ้าง ว่าโตเด่นเจ้าของดัง ยังอาศัยความหักจากมิตรแฟนสายแห่งธรรม อุปถัมภ์บ่ไม้มั่งมีการงานให้เอิ้นใส่ เสียงวิหกบ่ลืมไหล
ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังบ่แม่นท่า ปีที่ห้านั้นม่วนเพลิน เออ ผู้ฟัง
เป่าไล่เซ่เอาเลยนี่ ไล่เซ่เป่ายาก
ก่อนสิบอกดำเนินเรื่องบ่แสดงขอที่แจงแถลงหน้าหมู่เสียผู้มีอิทธิพลโหลดเสียกับพ้นคนโกคนดังคนหรูล้อ
บ่คือไล่
บอกถึงความรวยหากบ่มีผู้ใดทอคนจะเอิ้นว่าเสียเมียเป็นรอยบ่แต่งงาน บ่ได้จริงจังกับชีวิตหยังโดนมากมายดอกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยการค้าขายประเพณีหรือค้าขายเด็ดดีเป็นอาชีพที่มั่นคงดีมาก ชีวิตพี่น้องชาวใช่บ้านไผชีวิตดีต้องเสียคำพ้นคนนี้บ่เฮ้ย <laughs> โอ้ยหัวน้ำกลนอยู่ยังยังต้องมัน
เอาขี้ที่ฮอดหัว
เสียครับผมพันเจ้าน้องแพ้
เสียครับผมหากยอมรับแท้เรื่องความซัวเสียกำพล แต่หากได้เว้าถึงเรื่อง มักผสมพันธุ์ของทางเจ้า ผมนี่ยอมรับแท้ๆเด้ครับว่าเบิด อำเภอหนองบัวลำภูนี่บ่มีไผซัวเลวระยำต่ำอัปปี
ซี่กับบาท
ชี้กะบาด แล้วก็เตี้ยท่อมเสียแล้วครับ
ที่หาพอ
ด่าแทนกับพูดด่าแทนกับพูด
เอา
มันปกป้องลูกชายคนเดียวคนลบ
บอลนกกับว่าตัวหาฟองสิเขาไหนว่าหัวหาฟองสิเขากันยังว่าอยู่
อันนี้ก็เตีย
เขาไม่ใครเตี้ยทอเสียหรอครับเตี้ยหาพอ ก็แม่นสนองก็แม่นบทมันเนาะ ไอ้บอกลูกน้องว่าอุสันเนาะมันบอก
มาพี่จะเป่าเพลงนี้เหรอ
มันตี แต่ละคน อันนี้ก็มองนอนมองนั่งว่ามันมาไกลเด้ มานอนต่อ
ออกจากมานี่ค่ะ